คุณครับ คุณชอบ Khome SmilesClub บริการเสริมจากสินเชื่อบ้านกสิกรไทยตรงไหนครับ
อ๋อ ก็ชอบตรงที่มีปัญหาเรื่องบ้านอะไรๆก็โทรสอบถามได้ค่ะ อุ่นใจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ น้ำไม่ไหลไฟดับแม่บ้านลา หาคนสวนกำจัดปลวก
นี่แหละครับ สารพัดปัญหาเรื่องบ้านที่เราพร้อมช่วยคุณ หนึ่งในสิ่งดีๆ ที่เต็มใจให้ทั้งก่อนและหลังกู้บ้าน Khome SmilesClub ดูแลทั้งบ้าน ดูแลทั้งคุณ โทร ศูนย์ สอง แปด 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 กด ห้าหนึ่งเจ็ด
รายการ Money Shot สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ ศูนย์ สอง แปด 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 บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน ช่วง Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัว สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ ศูนย์ สอง แปด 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 สวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัว สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ เราพบกันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นที่นี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด Quality News Station สถานีข่าวคุณภาพนะครับ ผมยุทธนามาช่วงบ่ายๆนะครับ บ่ายสามโมงเย็นเนี่ยเราเจอกันเจ็ดวันเลยนะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด Quality News Station เสาร์อาทิตย์ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ บ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับ คุณฟังครับ เดี๋ยวไปดูเรื่องของตลาดหุ้นกันหน่อยครับ ปรากฏว่าขึ้นมาทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้ตามความคาดหมายนะครับ ขึ้นไปสูงสุดเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย กับอีก สิบ จุด หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ จุด ดัชนีขึ้นไปสูงสุด ต่ำสุด หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า จุด และล่าสุดครับ ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ยังบวกอยู่เยอะเลยนะครับ ล่าสุดดัชนียังบวกอยู่ ยี่สิบสอง จุด เคลื่อนไหวอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหก จุด ดัชนีบวก ยี่สิบสอง จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท โดยมี เคแบงก์ ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ซื้อขายอันดับหนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ บวก เจ็ด บาท อันดับที่สองเป็น True Corporation เจ็ดบาทสี่สิบสตางค์ บวก ยี่สิบห้า สตางค์ อันดับที่สามเป็นธนาคารทหารไทย สองบาทหกสิบสองสตางค์ บวก สิบสอง สตางค์ อันดับที่สี่เป็น InTouch หรือ Chin Corporation แปดสิบสี่ บาทบวกสองบาทยี่สิบห้าสตางค์อันดับที่ห้าเป็นแบงก์กรุงไทย สิบแปดบาทเก้าสิบสตางค์บวกขึ้นมาหกสิบสตางค์นะครับนี่คือห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดในช่วง สิบห้านาฬิกากับอีกสิบห้านาทีนะครับส่วนราคาทองคำวันนี้เบาๆครับปรับลงไปสามรอบปรับขึ้นหนึ่งรอบรวมแล้วปรับลดลงไปสองร้อยบาทต่อหนึ่งบาททองคำราคาทองที่ฮ่องกง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญต่อออนซ์อัตราแลกเปลี่ยนดอลลาร์บาท สามสิบสองบาทสิบสองสตางค์ สามสิบสองบาทสิบสองสตางค์นะครับส่วนราคาทองคำแท่งนะครับราคาทองคำแท่งรับซื้อเข้าบาทละ สองหมื่น กับอีกเก้าร้อยราคาทองคำแท่งขายออกบาทละ สองหมื่น กับอีก หนึ่งพัน ส่วนทองรูปพรรณขายออกบาทละ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นตลาดทองคำแล้วก็ตลาดอัตราแลกเปลี่ยนในบ้านเรานะครับขอขยับจากเรื่องเศรษฐกิจแต่ว่าเป็นเรื่องที่ต้องสะกิดเตือนกันด้วยความเป็นห่วงนะครับคุณผู้ฟังครับช่วงนี้ทั่วไทยเนี่ยฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งผมไปดูข่าวล่าสุดเนี่ยปาเข้าไปยี่สิบหกจังหวัดเหนือก็มีภาคกลางตอนบนก็มีภาคอีสานก็มีฝนตกหนักมากครับมีโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากถ้าจะไปต่างจังหวัดในช่วงนี้เช็คดีๆนะครับแล้วก็ตรวจสอบเส้นทางซะหน่อยหาทางหลีที่ไล่ไว้บ้างก็ดีนะครับสำหรับท่านที่ใช้รถใช้ถนนขับรถไปเองแต่เอจะขึ้นเครื่องบินตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะลื่นไถลไหมขึ้นรถไฟจะตกรางหรือเปล่าข่าวบ่อยเหลือเกินนะครับสรุปแล้วช่วงนี้ไม่จำเป็นไม่ต้องออกไปไหนอยู่บ้านดีที่สุดนะครับยกเว้นไปทำธุระปะปังหรือว่าติดต่อในการทำธุรกิจนะครับเอาละครับเดี๋ยวกลับเข้าสู่ช่วงของ Money Shot Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัวกันดีกว่าไม่ต้องไปไหนไกลครับวันนี้ขออนุญาตอยู่แถวแถวใจกลางเมืองนี่แหละจะขออนุญาตไปอัปเดตนะครับล่าสุดของโซนที่เรียกกันว่าเป็น New CBD แห่งใหม่ของเมืองไทยนั่นคือโซนรัชดาพระรามเก้านะครับพี่ต๋องครับคุณอลงกตบุญมาสุขท่านผู้อำนวยการฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์และการตลาดสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนพี่ต๋องจะมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ สวัสดีครับพี่ต๋องครับ
สวัสดีครับ คุณยุทธนาและคุณผู้ฟังครับ
อาจจะขออนุญาตนะครับกลับมาที่โซน CBD ของกรุงเทพมหานครนะครับก็คือย่านรัชดาพระรามเก้ากันอีกสักรอบหนึ่งรอบนี้เนี่ยเราขออนุญาตอัปเดตล่าสุดหน่อยว่าการขยายตัวการเติบโตรวมทั้งความหนาแน่นของผู้คนที่มาอยู่อาศัยสำนักงานออฟฟิศใหญ่ๆต่างๆเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับตอนต้นปีที่เราคุยกันเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันขยายขึ้นมาอีกเยอะไหมครับพี่ต๋องครับ
ครับก็ขยายตัวมาเยอะนะครับ โดยเฉพาะทางด้านโซนของรัชดากับพระรามเก้าเนี่ยนะครับ
อืม
คือจริงๆเราบอกว่าในโซนนี้เนี่ยใครที่อยากจะมองหาคอนโดมิเนียมสักห้องนึงอยากจะมีเอาไว้ ก็อยากจะแนะนำเลยครับว่าทำเลรัชดาภิเษกพระรามเก้าเนี่ยไล่ตั้งแต่แยกลาดพร้าวรัชดาครับเรื่อยมาถึงตรงแยกพระรามเก้าเนี่ยนะครับ
ครับ
มีคอนโดมิเนียมที่เปิดตัวเนี่ยทั้งที่เปิดใหม่หรือว่าสร้างเสร็จแล้วนะครับก็อยู่มากมายเลยนะครับ
ต้องมีงบอย่างน้อยสักเท่าไหร่ครับเนี่ย
เอ่อต้องอย่างต่ำนี่ประมาณสามล้านนะครับเนื่องจากราคาเฉลี่ยต่อยูนิตเนี่ยมันค่อนเอ่อค่อนข้างแพงนะครับ
นะเพราะฉะนั้นต้องมีงบประมาณในมืออย่างน้อยสามล้านขึ้นไปถ้าจะหาคอนโดย่านรัชดาพระรามเก้าใช่ไหมฮะทีนี้ทีนี้หลังจากที่สำรวจตรวจสอบดูแล้วเนี่ยเอาเฉพาะคอนโดมิเนียมย่านนี้ในรัศมีห่างจากรถไฟฟ้าไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยผุดขึ้นเยอะไหมครับพี่ต๋อง
ครับ ก็เยอะเลยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับอย่างที่เรียนให้ให้ให้ทราบแล้วนะครับว่าวันนี้ใครอยากจะตัดสินใจซื้อคอนโดในย่านนี้ก็อาจจะต้องมี budget อย่างน้อยประมาณสักสามล้านเพราะว่าราคาที่เปิดขายกันตอนนี้นะครับก็เฉลี่ยอยู่ประมาณตารางเมตรละแสนเข้าไปแล้วนะครับ
อืม
โดยเฉพาะโครงการที่อยู่ติดกับถนนใหญ่ใกล้รถไฟฟ้านะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นจังหวะสำหรับใครที่มีเงินสดอยู่ในมือก็สามารถที่จะมาเลือกซื้อสินค้าประเภทนี้ได้นะครับก็โครงการที่มีเปิดตัวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแบรนด์ใหญ่ๆนะครับยกตัวอย่างให้เห็นภาพนิดนึงนะครับก็ของเซ็นทริกรัชดาห้วยขวางเนี่ยก็ติดถนนใหญ่ก็เปิดขายราคาเริ่มต้นที่
ครับ
สามจุดหนึ่ง ล้านนะครับ
สามล้านหนึ่งนี้ห้องใหญ่ไหมครับ
ห้องจะอยู่ประมาณสักยี่สิบห้าตารางเมตรซึ่งเฉลี่ยออกมาก็ตกตารางเมตรละแสนสองนะครับ
ครับ
นั่นก็จะเห็นว่าราคาก็ปรับแพงขึ้นเนื่องจากต้นทุนที่ดินที่แพงขึ้นนะครับอันที่สองก็คือจำนวนพื้นที่ใช้สอยในห้องเนี่ยก็อาจจะต้องเล็กลงเนื่องจากราคาหรือต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ
ครับ อ่าราคาเพิ่มมากขึ้นแต่พื้นที่ใช้สอยอาจจะต้องสวนทางอาจจะต้องเล็กลงนะฮะเพราะราคาที่มันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยถ้าพูดถึงไม่ได้ใช้รถไฟใต้ดินล่ะถ้าเป็นการใช้รถยนต์ปกติทั่วไปเนี่ยทำเลนี้เนี่ยก็ยังได้อยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับเพราะว่าเอ่อคือวันนี้เนี่ยสองฝั่งเลยนะครับแยกของลาดพร้าวถึงรัชดาภิเษกเนี่ยนะครับน่าจะเป็นถนนสายหลักและตอนนี้ในกรุงเทพนะครับเพราะว่าจะตัดผ่านถนนสายสำคัญหลายๆโซนนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ตัดพหลโยธินตรงแยกรัชโยธินใช่ไหมครับ
อืม ครับ ครับ
และที่จะไปถึงห้าแยกลาดพร้าวด้วยนะฮะไล่เข้ามาในเมืองก็จะตัดถนนสุทธิสารวินิจฉัยนะครับ
อืม
เลี้ยวเข้าไปก็จะเป็นถนนวัฒนธรรมหรือออกถนนพระรามเก้าก็ได้
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าจะมองกันจริงๆแล้วถ้าวิ่งตรงกลับเข้าไปเนี่ยก็จะวิ่งชนไปทางด้านเพชรบุรีและอโศกแล้วก็ตัดไปสุขุมวิทจะเห็นว่ามันเป็นเส้นทางที่เชื่อมเนี่ยเข้าอยู่
ครับ
CBD ใจกลางของกรุงเทพจริงๆ
นะฮะแล้วก็แน่นอนครับถนนเนี่ยพาดผ่านย่านธุรกิจสำคัญของกรุงเทพมหานครอาคารสำนักงานใหญ่ๆนี่เยอะมากเลยด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับจริงๆแล้วในส่วนของคอนโดมิเนียมที่มันเกิดขึ้นใหม่เนี่ยนะครับผมว่าน่าจะเป็น choice สำหรับคนที่ต้องการที่จะหาคอนโดที่อยู่ใกล้ในเมืองมากที่สุดเพราะวันนี้ถ้าลำพังที่จะไปซื้อคอนโดมิเนียมในสีลมก็หายากแล้วนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ครับ
office building ซะมากกว่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโซนรัชดาภิเษกพระรามเก้าก็น่าจะเป็นอีก
อืม
choice หนึ่งให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะตัดสินใจได้แล้วการเดินทางก็ไม่ได้ลำบากมากนักเพราะมีทั้งรถไฟฟ้าใต้ดินใช่ไหมครับเอ็ม
อืม ครับ
อาร์ ที เนี่ยที่อยู่ตรงเส้นรัชดาก็มีถึงหกสถานีเข้าไปแล้วนะครับรถใต้ดินก็สามารถไปเชื่อมต่อนะครับ
อืม
กับสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ได้ นะครับ
เอ๊ะมันจะไปเชื่อมกับรถไฟฟ้าตรงเส้นไหนยังไงบ้างนะครับพี่ต๋อง
ครับก็ในส่วนของเมนหลักๆเลยตรงนั้นเนี่ยเราจะพูดถึงรถไฟฟ้าใต้ดินคือ เอ็ม อาร์ ที นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นเส้นที่รถไฟฟ้าตัดผ่านทางถนนรัชดาภิเษกและถนนลาดพร้าวนะครับตั้งแต่ช่วงห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยนะครับแล้วเลี้ยวเข้าสู่ถนนรัชดาภิเษกเนี่ยต่อเนื่องจนไปถึงพระรามเก้าเลยเนี่ยก็จะผ่านถนนสายสำคัญนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบคือเพชรบุรีสุขุมวิทพระรามสี่สีลมและสาทร
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการเดินทางหรือการคมนาคมเนี่ยขนย้ายประชากรจากย่านข้างนอกเนี่ยเข้าไปสู่ใจกลางของเมืองเนี่ยมันก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะครับ
ครับอ๋อนึกออกแล้วพี่ต๋อง
เพราะ
รถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ย มันจะไปตัดกับรถไฟฟ้า บี ที เอส เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ อย่างเช่นสถานีตรงศูนย์วัฒนธรรม อันนั้นก็จะมีจุดเชื่อมต่ออยู่ด้วย หรือว่าจุดเชื่อมต่อกับ
ใช่ครับ
Airport Link ที่สถานีเพชรบุรี อันนั้นก็มีนะฮะ
ครับ
แล้วก็เชื่อมต่อกับ บี ที เอส แถวๆสถานีอโศกก็ได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าก็เป็นโครงการที่จะมีการขยายนะครับเส้นทางรถไฟฟ้าใต้ดินให้มากขึ้นด้วยนะครับคือเหมือนว่าเวลาเราสร้างสร้างโครงข่ายการเดินทางเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้แบบจำลองเนี่ยใกล้เคียงกับต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์กลอนดอนหรือโตเกียวก็จะใช้การเดินทางแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะสะดวกสบายมากขึ้นในอนาคตนะครับ
นะครับในอนาคตนี่รถไฟฟ้าใต้ดินสายสีส้มจุดเชื่อมต่อจะอยู่ที่แถวๆสถานีศูนย์วัฒนธรรมใช่ไหมพี่ต๋องตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ซึ่งสายสีส้มนี่ก็จะวิ่งตัดผ่านจากด้านตะวันออกนะครับไปทางด้านตะวันตกของกทมซึ่งด้านตะวันออกก็จะผ่านทางรามคำแหงบางกะปิเข้ามาทางดินแดงและประตูน้ำนะครับซึ่งคาดว่าโครงการนี้ก็จะเสร็จประมาณอีกหกปีข้างหน้าแล้วก็
ครับ
station ตรงประตูน้ำก็สามารถเชื่อมต่อเข้าไปที่ Airport Link ได้เลยนะครับ
อืม
ก็จะสะดวกมากขึ้น
พื้นที่ออฟฟิศใหญ่ๆในโซนนี้เนี่ยทั้งที่สร้างแล้วและกำลังจะสร้างเนี่ยพี่ต๋องลองไล่เรียงให้ฟังสักหน่อยได้ไหมครับในฐานะไปลงพื้นที่จริงหลายรอบนะ
ครับ
<laughs> ตรงเนี้ย
ครับที่เห็นชัดๆเลยก็คือกลุ่มของ G-Land นะครับ
ครับ
ในชื่อที่เป็นโปรเจกต์ที่เรียกว่า G-Land Tower นะครับอันนี้น่าจะเป็นแลนด์มาร์คใหม่เพราะว่าเป็นตึกอาคารที่เป็นทรงรูปตัว G นะฮะสูงถึงยี่สิบหก
อืม
ชั้นและ สามสิบหก ชั้นด้วยนะครับซึ่งตึก
ครับ
G-Land Tower นี่ก็จะประกอบไปด้วยสำนักงานร้านค้าต่างๆนะฮะซึ่งก็จะตั้งอยู่ใกล้สี่แยกพอดีเลยซึ่งจะเสร็จเนี่ยอีกสักสองปีข้างหน้าน่าจะแล้วเสร็จแล้วก็อีกตึกหนึ่งน่าจะเป็นตึก
ครับ อืม
U-Press นะครับของบริษัท
ของใครฮะ
Unilever นะครับซึ่งจะย้ายสำนักงานแห่งใหม่เนี่ยมาอยู่ที่นี่ก็จะเป็นเจ้าแห่ง
อ๋อ
Consumer Product นะครับของ Unilever นะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีตึกชื่อ The Nine Tower สูง สาม สิบสี่ ชั้น และก็ สามสิบหก ชั้นตามลำดับ ซึ่งจะตั้งอยู่หลังเซ็นทรัลพระรามเก้านะครับ
ครับ
ถัดจากนั้นไปก็จะเป็นตึกของ เอ ไอ เอ Capital Center นะครับ
อืม ครับ
อาคารจะสูงถึง สามสิบห้า ชั้น
อยู่ๆฝั่ง
ติดกับ ติดกับสถานทูตจีน
อ๋อ ฝั่งเดียวแล้วก็ติดกับสถานทูตจีนเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ตึกนี้นะครับก็จะเป็นตึกที่ได้รับการออกแบบเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ
อืม
และมีทั้ง office building สำนักงานร้านค้าต่างๆกำหนดแล้วเสร็จปี ห้าเจ็ด นะครับ
ครับ
ถัดมาก็จะเป็นตลาดหลักทรัพย์นะครับซึ่งก็จะเป็นสำนักงานตลาดหลักทรัพย์อันใหม่ของประเทศไทยนะ
อืม
ซึ่งก็จะเสร็จในปี
อืม
ห้าแปด นะครับ
ครับ
นอกจากนี้แถวนั้นเนี่ยก็ยังมีตึกที่สร้างเสร็จไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอส Tower True Tower
อืม
Cyber World Tower หรือว่า ซี พี Tower และอาคารเมืองไทยประกันชีวิตนั่นเองนะครับ
โอ้โห
จะเห็นว่าวิธีการนะครับถ้าให้มาตั้งแต่ จี แลนด์ ที่เรียนให้แต่ทราบการแล้วเสร็จของแต่ละโปรเจกต์เนี่ยมันจะเรียงร้อยกันไปเลยแต่ละปีแต่ละปี
ครับทยอยทยอยเสร็จกันใช่ไหม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นผมว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องดี เพราะไม่ใช่บอกว่ามันเสร็จพร้อมกันหมดแล้วเนี่ยมันก็เกิดการกระจุกตัวนั้นการเจริญหรือการขยายตัวมันจะทำได้ค่อนข้างยาก
อืม
แต่วันนี้เนี่ยโปรเจกต์ที่เกิดทางด้านรัชดาภิเษกกับพระรามเก้าเนี่ยมันมีการวางแผนมาในระดับหนึ่งก็ทำให้การก่อสร้างก็ดีอะไรก็ดีมันจะมีความต่อเนื่องนะครับ
ครับ แล้วแหล่งกินเที่ยวช็อปย่านรัชดาเนี่ย อัปเดตล่าสุดกันหน่อยดีไหมครับพี่ต๋อง
ครับเยอะเลยนะครับ อยากจะ ยกตัวอย่างนะครับ ก็จะมีร้านโคขุนขุนทองนะครับ
อืมอืมอืม
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นพวกใครที่ชอบทานเนื้อแนะนำนะครับ ร้านนี้นะครับ
ครับ
ใครที่ไม่ชอบเนื้ออยากจะไปทางพวกอาหารทะเลก็มีกวงทะเลเผารัชดาซอยสิบก็จะเน้นพวกอาหารทะเลสดๆที่นี่
ครับ
เอ่อแล้วก็จะมีทางด้านแหล่งช้อปปิ้งก็จะเป็นห้างของเซ็นทรัลพระรามเก้านะซึ่งเป็นซูเปอร์เซ็นทรัลแล้วก็มีห้างเอสมานาด้วยนะครับ
อืม ครับ ครับนะครับ พี่ต๋องเมื่อไหร่ออกหนังสือครับเนี่ย <laughs> ลงพื้นที่ทั้งอสังหาทั้งอาคารสำนักงานทั้งแหล่งกินเที่ยวช็อปเนี่ยลุยมาหมดเลยนะฮะเอาละครับพี่ต๋องฟังแล้วเนี่ย firm แล้วครับว่าย่านรัชดาพระรามเก้าเนี่ยฮอตแน่ๆบูมแน่ๆ CBD แห่งใหม่ของกรุงเทพมหานครนะครับถ้าอยากจะซื้อคอนโดแถวๆนั้นแล้วไปปรึกษากับธนาคารกสิกรไทยสินเชื่อบ้านกสิกรไทยในช่วงนี้เนี่ยมีอะไรเป็นพิเศษด้วยไหมครับพี่ต๋อง
ครับก็มีโครงการพิเศษนะครับที่ทางธนาคารกสิกรไทยร่วมกับบรรษัทตลาดรองสินเชื่อที่อยู่อาศัยนะครับบริษัทตลาดรองสินเชื่อที่อยู่อาศัยก็จะเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนี่แหละครับสังกัดกระทรวงการคลังนะครับ
ครับ
ก็มีหน้าที่ในการที่จะทำให้ประชาชนทั่วไปสามารถที่จะมีที่อยู่อาศัยของตัวเองได้ง่ายขึ้นนะครับโดยมีทางธนาคารเข้ามาช่วยสนับสนุนเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับลูกค้าที่ต้องการที่จะหาบ้านหาคอนโดหรือจะรีไฟแนนซ์ก็ได้ก็เข้ามาติดต่อกับธนาคารกสิกรไทยนะท่านก็จะได้รับอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำเป็นพิเศษในช่วงนี้เลยแล้วก็หากท่านเนี่ยยื่นกู้กับทางธนาคารแล้วเนี่ยท่านก็จะได้รับสิทธิประโยชน์มากมายเลย
ครับ อืม
ประการแรกก็คืออัตราดอกเบี้ยต่ำไม่ว่าจะเป็นอัตราดอกเบี้ยแบบสองปีหรือสามปีนะครับประเด็นที่สองก็คือถ้าหากลูกค้านี่ยื่นกู้ในช่วงระหว่างตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหานะครับถึงวันที่สามสิบกันยายนและจดจำนอง
ครับ ถึงสิ้นเดือนนี้ ถึงสิ้นเดือนนี้
ใช่ครับ แล้วก็จดจำนองภายในวันที่สิบห้าตุลานี้ท่านก็จะได้รับบัตรกำนัลเซ็นทรัลมูลค่าสูงสุดถึง ห หนึ่งพันห้าร้อย บาทด้วยนะครับ
ครับ
เมื่อเอ่อได้โปรโมชั่นนี้แล้วท่านก็จะได้สิทธิ์ในการที่จะได้เข้าร่วมแคมเปญ Kick Light Lunch Bench ด้วยนะครับงั้นผมเชื่อว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงโอกาสและจังหวะที่ดีสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะหาบ้านหรือคอนโดมิเนียมสักหลังหนึ่งนะครับ
อืม คือถ้าจะไปขอกู้ซื้อคอนโดย่านรัชดาก็เดินไปที่ธนาคารกสิกรไทยนะไปบอกเขาว่าขอกู้เพื่อจะซื้อคอนโดในโครงการความร่วมมือระหว่างบตท.กับธนาคารกสิกรบอกแค่นี้ได้เลยใช่ไหมครับพี่ถองครับ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับทางพนักงานสาขาก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลและรายละเอียดเพิ่มเติมให้กับทุกท่านเลยนะครับสามารถติดต่อที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาทั่วประเทศหรือติดต่อที่ K Contact Center ก็ได้นะครับศูนย์สอง
ครับ
แปด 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 กดห้านะครับ
นะครับนี่เป็นโครงการความร่วมมือกันระหว่างบตท.กับธนาคารกสิกรไทยนะรีบหน่อยนะครับหมดเขตสิ้นเดือนนี้สำหรับการแจ้งความจำนงเข้าร่วมโครงการนี้นะครับแล้วก็ต้องจดจำนองภายในวันที่สิบห้าตุลาคมนะครับ
ครับ
แหมสินเชื่อที่จะได้เนี่ยไม่จำเป็นว่าเป็นการซื้อบ้านใหม่เท่านั้นใช่ไหมครับพี่ต๋องครับ
ครับก็เป็นการรีไฟแนนซ์ก็ได้นะครับหรือบ้านมือสองก็ได้เหมือนกัน
อ่า
ก็จะเป็นการจัดแคมเปญหรือโปรโมชั่นดีๆระหว่างธนาคารกสิกรไทยกับบรรษัทตลาดรองสินเชื่ออยู่อาศัยเนี่ยเป็นช่วงเฉพาะกิจเท่านั้นนะครับ
ครับรีบหน่อยนะครับทั้งสินเชื่อบ้านใหม่สินเชื่อบ้านมือสองหรือสินเชื่อบ้านรีไฟแนนซ์ได้ทั้งหมดเลยนะครับสนใจก็
ครับครับ
ศูนย์ สอง แปด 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 แล้วกดห้าหรือสามารถดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์เคแบงค์ ดอท คอม สแลช เคโฮมสไมล์คลับ ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับพี่ต๋องครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ต๋องครับคุณอลงกตบุญมาสุขท่านผู้อำนวยการฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์และการตลาดสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับมาอัปเดตกับเรามาอัปเดตกับเราในเรื่อง New CBD ในย่านรัชดาพระรามเก้านะครับแล้วก็ฝากถึงแคมเปญพิเศษซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างธนาคารกสิกรไทยกับทางบตท.นะครับกับทางบรรษัทตลาดรองสินเชื่อที่อยู่อาศัยเป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐแล้วก็ส่งเสริมให้ประชาชนมีที่อยู่อาศัยของตัวเองนะครับคือโครงการนี้เนี่ยพิเศษง่ายๆครับ ให้อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าอัตราดอกเบี้ยปกติถ้าจะไปกู้ซื้อบ้านซื้อคอนโดช่วงนี้เดินไปที่ธนาคารกสิกรไทยไปขอเข้าโครงการนี้โครงการดอกเบี้ยพิเศษการจับมือกันของธนาคารกสิกรไทยกับบตท.นะครับต้องรีบหน่อยเพราะว่าโครงการนี้จะหมดเขตสิ้นเดือนนี้สามสิบกันยายนแล้วก็ต้องจดจำนองภายในสิบห้าตุลาคมนะครับน่าสนใจมากๆเป็นโอกาสทองของผู้ที่พร้อมแล้วที่จะขอสินเชื่อเพื่อซื้อที่อยู่อาศัยนะครับถ้าสนใจลองสอบถามเพิ่มเติม ศู นย์ สอง แปด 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 แล้วกด ห้า ศูนย์ สอง แปด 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 แล้วกด ห้า หรือสามารถดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาสค์ เคแบงค์ ดอท คอม สแลช เคโฮมสไมล์คลับ ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเอาสิ่งที่พี่ต๋องเล่าให้ฟังมาตั้งเป็นคำถามซะเลยครับคุณผู้ฟังครับวันนี้ลุ้นกันทั้งสิ้นสิบรางวัลด้วยกันและขออนุญาตเฉพาะสมาชิกแฟนคลับของรายของรายการ Money Shot Money Plus เป็นเงินเป็นทองที่ลงทะเบียนแล้วเท่านั้นนะครับ ลุ้นอะไรบ้างมีให้ลุ้นสิบรางวัลดังต่อไปนี้ครับมีกระเป๋าอเนกประสงค์จากเครือธนาคารกสิกรไทยห้ารางวัล มีหนังสือปกใหม่ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เรื่องเริ่มลงทุนหุ้นเป็นหนังสือผู้ช่วยสำหรับนักลงทุนหุ้นมือใหม่นะครับรางวัลที่เจ็ดครับเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เรื่องธุรกิจท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่ใครๆก็ทำได้ง่ายๆนะครับรางวัลที่แปดครับเป็นหนังสือปกใหม่ล่าสุดจาก Nation Books นะครับความหนานี่นะครับต้องบอกว่าหลายร้อยหน้ามูลค่าเกือบสี่ร้อยบาทนะครับปาจื่อรหัสโชคชะตาไขความลับฟ้าถอดรหัสโชคชะตาด้วยปาจื่อโดยโจอี้ยับนะครับเป็นเรื่องของการดูนะครับการดูการไขรหัสฟ้าโดยการใช้หลักนะครับเกี่ยวกับทางด้านของโหราศาสตร์รูปแบบใหม่นะครับนี่เป็นปกใหม่ล่าสุดจากเนชั่นนะครับรางวัลที่เก้าและรางวัลที่สิบครับเป็นการฉลองครบรอบสิบห้าปีภัตตาคารจีนฮองมินฉลองครบรอบสิบห้าปีของภัตตาคารจีนฮองมินนะครับ โดยมอบบัตรรับประทานอาหารมูลค่าห้าร้อยบาทจำนวนสองรางวัลในโอกาสครบรอบสิบห้าปีภัตตาคารจีนฮองมินอิ่มอร่อยสไตล์เหลาสิบสาขาทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีบริการโต๊ะจีนนอกสถานที่ด้วย ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด แปด เก้า เก้า ห้า เก้า นี่เป็นเบอร์ของภัตตาคารฮองมินมอบบัตรรับประทานอาหารมูลค่าห้าร้อยบาทจำนวนสองรางวัลนะครับ ทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งสิ้นสิบรางวัลให้ลุ้นกันในวันนี้ครับคำถามถามว่าสำนักงานออฟฟิศใหม่ สำนักงานออฟฟิศใหม่ที่ใด ที่กำลังจะเกิดขึ้นในโซนรัชดาพระรามเก้าครับระหว่างข้อหนึ่งอาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย หรือข้อสองนะครับหรือข้อสองสำนักงานของกระทรวงพาณิชย์แห่งใหม่ครับ ข้อหนึ่งอาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแห่งใหม่ หรือข้อสองอาคารสำนักงานของกระทรวงพาณิชย์แห่งใหม่คำถามถามว่าสำนักงานแห่งใดกำลังจะเกิดขึ้นที่ ย่านรัชดาพระรามเก้าครับระหว่างข้อหนึ่งอาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งใหม่หรือข้อสองสำนักงานใหม่ของกระทรวงพาณิชย์ครับหนึ่งหรือสองครับที่กำลังจะเกิดขึ้นที่รัชดาภิเษกนะครับรัชดาพระรามเก้าถ้าทราบคำตอบนะครับลุ้นสิบรางวัลประจำวันนี้ศูนย์ สอง เก้า สี่ สี่ หก แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง เก้า สี่ สี่ หก แปด เจ็ด เก้าหรือ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง เจ็ด ห้า เก้า สอง สาม ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง เจ็ด ห้า เก้า สอง สาม หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า นะครับลุ้นสิบรางวัลประจำวันนี้ย้ำนะครับขออนุญาตเฉพาะสมาชิกแฟนคลับที่ลงทะเบียนและมีเลขประจำตัวแล้วเท่านั้นนะครับนอกจากสามเบอร์นี้แล้วท่านที่ใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ เพียงแอดเพิ่มคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S ก็จะมาจะก็สามารถจะส่งคำตอบข้อหนึ่งหรือข้อสองและก็ตามด้วย เอ็ม พี หมายเลขสมาชิกของท่านก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการร่วมกิจกรรมกับเราได้ด้วยนะครับด่วนนะครับก่อนสี่โมงเย็นวันนี้ช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวแล้วช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ ช่วง Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัวสนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนบริการทุกระดับประทับใจ ศูนย์ สอง แปด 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 รายการ Money Shot สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนบริการทุกระดับประทับใจ ศูนย์ สอง แปด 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 บริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน
คุณครับ คุณชอบ Khome SmileClub บริการเสริมจากสินเชื่อบ้านกสิกรไทยตรงไหนครับ
อ๋อ ก็ชอบตรงที่มีปัญหาเรื่องบ้านอะไรๆก็โทรสอบถามได้ค่ะ อุ่นใจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ น้ำไม่ไหลไฟดับแม่บ้านลา หาคนสวนกำจัดปลวก
นี่แหละครับ สารพัดปัญหาเรื่องบ้านที่เราพร้อมช่วยคุณ หนึ่งในสิ่งดีๆ ที่เต็มใจให้ทั้งก่อนและหลังกู้บ้าน Khome SmileClub ดูแลทั้งบ้าน ดูแลทั้งคุณ โทร ศูนย์ สอง แปด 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 กด ห้าหนึ่งเจ็ด